ไม่อยากเลิกอะครูแต่อยากให้เขาเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ทำยังไงคะไม่ต้องไปโทษใครหรอกค่ะว่าทำไมกูถึงเจอผัวแบบนี้กูมีกรรมเหรอหรือว่านั่นมันเป็นคู่เวรคู่กรรมของฉันมันไม่ใช่ค่ะมันแค่เล่นผิดกฎคุณหว่านเมล็ดนั้นลงไปมันก็งอกโตขึ้นมาเป็นอีตานี่หว่านเมล็ดของความขาดแคลนหว่านเมล็ดของความสิ้นหวังความกลัวความสงสัยปลูกมันลงไปมันก็โตขึ้นเป็นแบบนั้นค่ะนั่นเป็นที่มาว่าทำไมความสัมพันธ์คุณถึงกระท่อนกระแท่นเพราะฉะนั้นเสกใหม่ได้เมื่อไหร่ที่คุณเล่นถูกกฎคุณเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้องลงไปต้นนั้นจะงอกเงยขึ้นมาเป็นแบบที่คุณต้องการและคนที่ไม่เคยปัดความรับผิดชอบออกไปจากตนเองคนนั้นจะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าทุกวันนี้ทำไมฉันถึงอยู่กับที่ทำไมฉันถึงยังไม่สำเร็จทำไมชีวิตฉันยังไม่เติบโตทำไมฉันถึงเจอผู้ชายคนนี้ก็เพราะคุณเองหรือเปล่าที่เป็นคนปลูกสิ่งนั้นเองรับผิดชอบตัวเองถ้าคุณยังอยากให้ความสัมพันธ์ดีอยากไปรอดอยากได้ความรักที่สุดยอดจริงๆเพื่อทำให้ชีวิตของคุณมันเติมเต็ม fulfill ได้มากกว่านี้ไม่ต้องปลงเพราะคนที่ปลงคือคนที่หาไม่ได้คนที่ไม่รู้ว่าจะดึงดูดได้ยังไงให้ชีวิตรักฉันดีขึ้นถ้าคนที่โสดอยู่ไม่อยากเจอผู้ชายแบบนี้ต้องเสกไม่รู้จะผิดหวังกี่รอบกี่รอบเกิดมาไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีเลยข้อนี้ตอบโจทย์เสกรักปาฏิหาริย์ด้วย12กฎจักรวาลค่ะ12กฎจักรวาลที่จะบอกคุณให้เรียนรู้วิธีการและกติกาที่ถูกต้องของ Universe นะคะแล้วก็เอาไปเสกสร้างชีวิตรักในรูปแบบใหม่มันต้องลงทุนหน่อยนะไม่งั้นก็จะเหนื่อยหน่อย